ภาระหน้าที่ของเราคือการเอาพลเอกประยุทธ์ออกไป ไม่สนใจว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังจากพลเอกประยุทธ์ออกไปประชาชนต้องทำสัญญาประชาคมร่วมกันว่า นายกผู้มาใหม่นั้นจะต้องมีภารกิจ1 2 3 4อย่างไร กำหนดเงื่อนไขเวลาที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เรามีความวาดหวัง และยังไม่มีใครอยู่ในหัวแม้แต่เพียงคนเดียว ด้วยความวาดหวังว่าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่หนึ่งคน ประเทศไทยจะเริ่มนับหนึ่งกันได้จะเริ่มรีเซ็ตประเทศไทยใหม่กันได้
ที่ผ่านมานี่จะบอกว่าไม่ให้โอกาส กับ กบฏประยุทธ์ไม่ได้นะ ผมก็เหมือนกับคนไทยอีกหลายคนที่ให้โอกาสมานี่หลายปีนะครับ แต่ปรากฏว่าเวลาที่ผ่านมาเนี่ย ที่คนไทยหวังว่าจะได้รับการคืนความสุข แต่ปรากฏว่า ไม่ใช่ ประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้รับ ความสุข จากหัวหน้ากบฏประยุทธ์ แต่สิ่งที่เราได้ประชาชนส่วนใหญ่ได้ ก็คือการถูกโกหกหลอกลวง การเอาเปรียบ การที่เขาสืบทอดอำนาจ นะครับบริหารประเทศ จนประเทศ ชิบหายมาจนถึงทุกวันนี้แหละครับ ในส่วนของเรื่องการแก้ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ซึ่งเป็นหัวข้อหนึ่ง ที่กบฏประยุทธ์เนี่ยใช้อ้าง ในการทำรัฐประหาร แต่ปรากฏว่า เวลาที่ตัวเองเข้าสู่อำนาจ การทุจริตคอร์รัปชันมันไม่เคยลดลงเลยนะ มีแต่กลับเพิ่มมากขึ้น จนทำให้ประเทศเสียหายจนถึงทุกวันนี้ นะครับ ดังนั้น ในฐานะที่เป็น องค์กรภาคประชาชน นะครับที่ติดตาม ตรวจสอบ ในเรื่องของความไม่โปร่งใสแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชัน มาทุกรัฐบาล ทุกยุคทุกสมัย ก็ต้อง เรียนกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า เราคงจะทนต่อไปอีกไม่ได้แล้ว ที่จะให้ พวกกบฏ ที่ยึดอำนาจไปจากประชาชนเนี่ยนะครับสืบทอดอำนาจแล้วก็ตั้งใจจะอยู่ยาว ถ้าอยู่ยาวแล้วเนี่ยทำให้ประเทศเจริญเหมือนประเทศสิงคโปร์เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลย ผู้นำสิงคโปร์เนี่ยเขาอยู่กันคนละ10 ปี 20 ปีอ่ะ แต่เขาทำให้ประเทศเขาเจริญ อย่างนั้นประชาชนเขายอมครับ และบ้านเมืองเขามีความโปร่งใส ผู้นำไม่เอาเปรียบประชาชน ผิดกับกบฏ ที่กำลังมีอำนาจอยู่ในทุกวันนี้ อย่างนี้ผมเชื่อว่าไม่มีคนไทยคนไหนยอมอีกต่อไปได้แล้วครับ ไม่ใช่เฉพาะเรื่องทุจริตคอร์รัปชันอย่างเดียว นะครับ หลายเรื่องแม้แต่เรื่องของการปฏิรูป ไม่มีอะไรสำเร็จเลยแม้แต่เรื่องเดียว ทุกอย่างที่พวกกบฏอ้างเนี่ย โกหก ซื้อเวลา หาแต่ประโยชน์ให้ตัวเองและพวกพ้อง คืนความสุขให้กับนายทุนเจ้าสัว เพียงไม่กี่ราย ผมว่าถึงเวลาแล้วครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยจะต้องออกมาขับไล่ ให้กบฏพวกนี้ออกไปจากอำนาจในทันที กิจกรรม เราจะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลยครับพี่น้องประชาชนครับ คืนนี้เลยนะครับเวลา 1 ทุ่มตรง พี่น้องประชาชนที่มี Facebook ขอให้ท่าน เข้าไปทำการถ่ายทอดสด ด้วยตัวท่านเอง พี่น้องประชาชนทำการ Facebook Live นะครับ ท่านอัดอั้นตันใจอะไร ท่านอยากจะบอกกับคนทั้งประเทศบอกกับคนทั้งโลกว่าทำไมถึงต้องขับไล่ ประยุทธ์ออกไปเนี่ย ท่านพูดเลย ท่านระบายได้เต็มที่ ทำกันทั้งประเทศ แม้แต่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็ทำได้ ร่วมกันทำได้ นะครับ กินเนสบุ๊กเขารอที่จะทำการบันทึกหรือ record อยู่ ถ้ามีคนไทยออกมา ทำการ Facebook Live หรือถ่ายทอดสดตัวเองเนี่ย พร้อมๆกันเป็นล้านๆคนเนี่ย ตรงนี้แหละครับ มันจะเป็นคำตอบไปยัง หัวหน้ากบฏประยุทธ์ว่า มันถึงเวลาแล้วนะคนไทยก็ไม่เอาแล้วนะ ออกไป แล้วพรุ่งนี้ 24 มิถุนายน 2564 เวลา 4 โมงเย็นครับ เรามีนัดกัน ที่เชิงสะพาน ผ่านฟ้าลีลาศ ฝั่งป้อมมหาการ เวลา 4 โมงเย็น เวทีใหญ่จะตั้งอยู่บนสะพานครับ หันหน้าไปทางอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เพื่อเตรียมตัวที่จะเคลื่อน ไปยังทำเนียบรัฐบาล นะครับ ซึ่ง การ เคลื่อนของเราเนี่ย เราคงจะ ประสานกับทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับ ไม่ต้องกลัวครับเราไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมาย เราจะประสานกับตำรวจ ให้ความร่วมมือ แล้วก็หวังว่าตำรวจก็จะให้ความร่วมมือกับเรา นะครับ เพื่อไป ทำการขับไล่ กบฏประยุทธ์ให้ออกไป พรุ่งนี้นะครับ เราพบกัน 4 โมงตรง 4 โมงเย็น แล้ววันนี้อย่าลืม นะครับ 1 ทุ่มตรง คนไทยทุกคน ที่ไม่ทนให้กบฏประยุทธ์อยู่ในอำนาจต่อไปทำการ Facebook Live พร้อมๆกันทั้งประเทศขอบคุณครับ
ครับขอบคุณ พี่วิระมากนะครับต่อไปครับแม่ทัพใหญ่ ในการขับเคลื่อนคราวนี้ไทยไม่ทน เชิญคุณจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชเลยครับ
ผมเรียนอย่างนี้นะครับความจริงวันนี้คุณอดุลเขียวบริบูรณ์ ซึ่งได้นัดแพทย์นะครับเลยไม่ได้มานั่งร่วมแถลง นับตั้งแต่ คณะไทยไม่ทนสามัคคีประชาชนเพื่อประเทศไทย ได้เคลื่อนไหวตั้งแต่วันที่ 4 เมษายน จนกระทั่งบัดนี้ วันพรุ่งนี้ก็คือสมรภูมิ ที่ใหญ่ขึ้นตามลำดับ ผมประกาศเมื่อ2 สัปดาห์ที่ผ่านมา อย่างไรพลเอกประยุทธ์อยู่ไม่เกิน3 เดือน และผมยังยืนยันอย่างนั้น แม้ว่าผมจะต้องถูกจัดการก่อนภายใน2 สัปดาห์นี้ก็ตาม แต่พลเอกประยุทธ์หนีสัจธรรม ทางอำนาจทางการเมืองไปไม่ได้ แม้ว่าสื่อบางสำนัก ได้พยายามที่จะโจมตี โดยหยิบยก เรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ ผมเรียนชัดๆอย่างนี้ว่า พวกกับผมนั้นยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีทางที่จะเป็นอย่างอื่น ประเด็นที่เราพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ล้วนเป็นประเด็นที่เตือน ทุกฝ่ายทุกภาคส่วน ว่าอย่าได้ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อปกป้องตน เป็นผลประโยชน์แห่งตน และไว้ทำลายบุคคลอื่น อย่าได้แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อประโยชน์แห่งตน เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับสถาบัน อย่าได้อ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อรักษาอำนาจ และ ทำร้ายประชาชน พวกผมได้เตือนเรื่องกรณีมาตรา 112 เพราะพลเอกประยุทธ์คือสาเหตุที่สำคัญ พลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี ต้องรู้ตัวก่อนว่าต้องเป็นคนที่มีเกียรติ อยู่วันดีคืนดีไปประกาศว่าจะไม่เอาโทษในคดี 112 เนี่ย แล้วคนไปหลงเชื่อ และพลเอกประยุทธ์มาเอาโทษ สถาบันพระมหากษัตริย์เดือดร้อนทั้งขึ้นทั้งล่อง มีคนต้องไปติดคุก มากมาย ทั้งที่ในอดีตนั้นพลเอกประยุทธ์ไม่อธิบายความอย่างครบถ้วน ว่าต่อไปนี้คดี 112 นั้นไม่ใช่ว่าใครจะไปแจ้งความจับใคร ได้ตามอำเภอใจ แต่เป็นอำนาจของอัยการสูงสุดโดยการหารือกับสำนักพระราชวัง พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับก็ฉีกเรื่องราวเหล่านี้เสียหมดสิ้น เพราะฉะนั้น สถาบันพระมหากษัตริย์มีความเดือดร้อนจากพลเอกประยุทธ์ แม้กระทั่งในสถานการณ์โควิด -19 ที่ผมส่งเสียงเตือนไปหลายครั้งว่า ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้น อดีตนายกรัฐมนตรี 28 คน จะต้องถวายรายงานถึงสถานการณ์ในยามที่บ้านเมืองมีวิกฤต เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ นายกรัฐมนตรีคนที่ 29 ไม่ปรากฏว่า ระยะเวลาโควิด -19 ระบาดในเวลาปีเศษๆนั้น จะทำเรื่องขอเข้าเฝ้าเพื่อถวายรายงาน ถึงสถานการณ์ และขอพระราชทานคำปรึกษา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จึงเป็นข้อสงสัยเรื่องความจงรักภักดี แม้กระทั่งเรื่องราวเป็นข่าวที่เกิดกระแสขึ้นในสังคม ความเป็นนายกรัฐมนตรีก็ไม่ได้ออกมาอธิบาย ทำความเข้าใจกับทุกเรื่องราว มีหนำซ้ำ สื่อที่สนับสนุนรัฐบาลบางสำนัก ซึ่งความจริงแล้วผมก็ไม่อยากจะไปพูด แต่ที่ปั่นกระแสให้เกิดความชิงชัง ได้ผลักไสประชาชนออกจากสถาบันพระมหากษัตริย์นั้น ลองไปดูความเป็นมาสิครับ บางคนนั้น มีประวัติที่ไม่ดี มีมลทินมัวหมอง ที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ซึ่ง เป็นเรื่องราวในอดีต แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตว่า คนที่เอาสถาบันพระมหากษัตริย์บังหน้า หรือสร้างความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือทุจริตหรือหาประโยชน์จากทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ จะกลายเป็นคนที่พูด เสมือนว่าเป็นคนที่จงรักภักดีมากที่สุดในประเทศไทย วันนี้เนี่ยนะครับผมจึงเรียนไปยังผู้มีอำนาจ ตั้งแต่นายกรัฐมนตรี อย่าได้กล่าวอ้างว่าอยู่ในตำแหน่งเพื่อปกป้องสถาบัน เพราะพฤติการพฤติกรรม ไม่ได้เป็นอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับ คณะสามัคคีประชาชน เรายึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่มีนะครับแนวทางความเชื่ออื่นใด แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับที่มันเป็นปัญหาเรื่องการใช้อำนาจโดยการกล่าวอ้างแอบอ้าง และก็มีเรื่องราวคดีให้ปรากฏอยู่เสมอนั้น นี่คือเป็นการทำลายสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างแท้จริง ประเด็นต่อมาครับ ผมรู้ว่าการจะอยู่หรือไปของรัฐบาลนั้น ได้เกี่ยวข้องกับกลุ่มผลประโยชน์มากมาย แม้ว่าในรัฐบาลเองนั้น แทบจะมองหน้ากันไม่ติดโดยสภาพกันอยู่แล้ว ผมมักจะพูดเสมอว่า คนที่กล่าวอ้างว่าตัวเองไม่ทุจริต แต่กลับปล่อยปละละเลยให้คนอื่นทุจริต คนคนนั้นชั่วยิ่งกว่าคนทุจริตเพราะตัวเองมีอำนาจที่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ภารกิจของพวกเรานับตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนั้น ภารกิจหลักภารกิจเดียว คือการขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ผมพยายามชวนเพื่อนพ้องบรรดานักการเมืองทั้งหลาย ที่อยู่ในซีกพรรคฝ่ายค้าน เคยเปรียบเปรยว่างาช้าง ไม่งอกจากปากหมาฉันใด ประชาธิปไตยไม่มีวันที่จะงอกออกมาจากเผด็จการฉันนั้น การแก้ไขรัฐธรรมนูญ เพื่อประชาชน จะไม่มีวันจะสำเร็จ ตราบใดที่พลเอกประยุทธ์ยังอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ จะเห็นได้อย่างชัดเจนว่า นอกจากไม่สำเร็จแล้วยังเกิดความแตกแยกมากมาย แต่ถ้ากล้าตัดสินใจเพื่อประชาชนไม่ติดยึดเพื่อตัวเอง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยากมากที่สุด เพราะทันทีที่ไปเรียกร้องให้มีการลาออกจากการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แน่นอนที่สุดย่อมที่จะไม่เห็นด้วยทั้งที่ไม่ได้มีอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยครับปรากฏการเรื่องรัฐธรรมนูญในวันพรุ่งนี้ที่จะโหวตวาระแรก วาระแรกก็จะเป็นอย่างนั้น วาระสองเนี่ยนะครับดูตื่นเต้นขึ้นมาหน่อย แต่วาระสามความจริงก็ปรากฏ ว่าไม่มีวันจะเกิดขึ้น อาจจะสมประโยชน์เป็นเพียงแค่บางมาตราเรื่องการเลือกตั้งที่ไม่เกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ของประชาชน ประเด็นต่อมาครับ ในวันนี้นะครับพรุ่งนี้ เราก็จะได้อธิบายความเรื่องทุนเหนือรัฐ ทุนที่ก็ไปแทรกแซง ในอำนาจของรัฐ แทรกแซงระบอบการปกครอง และกำลังเนี่ยนะครับมีอำนาจเหนือกว่ารัฐาธิปัตย์ นี่เป็นเรื่องที่เราจะต้องมีความห่วงใย และเป็นทุนที่มีพฤติการที่ทุจริตฉ้อฉล ไม่ว่านี่นะครับ การเข้าไปยึดสัมปทานต่างๆและขยายไปยังธุรกิจอื่นๆนะครับจากไฟฟ้าพลังงานขยายไปเรื่อง ถนนและกำลังจะขยายไปเรื่องการสื่อสาร กำลังจะยึดประเทศไทย ประเทศไทยมีทุนผูกขาดมากมาย แต่ว่าทุนผูกขาดที่กำลังเป็นปัญหาอยู่เวลานี้นั้น คือการแทรกแซงระบอบการเมืองไทยอย่างครบถ้วน มีหนำซ้ำเนี่ยนะครับได้ฉายถึงผลประโยชน์อย่างชัดเจน แต่คนที่เสียประโยชน์ก็คือคนไทยทั้งชาติ วันพรุ่งนี้ก็จะมีการพูดกัน ผมเชื่อว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ได้ออกในวันพรุ่งนี้หรอก แต่เราต้องพยายามทำทุกวิถีทาง จึงจะต้องเรียกร้องไปยังพี่น้องประชาชนคนไทยว่า ในตลอดระยะเวลา7 ปีเศษนั้น ท่านพึงพอใจกับพลเอกประยุทธ์หรือไม่ ถ้าท่านพึงพอใจ ท่านก็นอนอยู่บ้าน นอนรอความหวังกับพลเอกประยุทธ์ต่อไป แต่ถ้าท่านไม่พอใจ ได้ร่วมกันออกสำแดงพลัง มีคนมาถามผมเป็นจำนวนมากว่าวันพรุ่งนี้คนจะมากเท่าไหร่ ผมตอบอย่างชัดเจนว่าผมไม่ทราบจริงๆเพราะพวกผมไม่ได้ระดมคนขนคน เพราะว่ายังไม่ได้ถึงจุดนี้นะครับถึงแตกหักเด็ดขาด แต่วันพรุ่งนี้ก็เป็นการวัดหัวใจของพี่น้องประชาชนว่า เราจะอยู่เนี่ยนะครับภายใต้ระบอบประยุทธ์ต่อไปหรือไม่ ถ้าเราทนไม่ได้ร่วมสำแดงพลัง พี่น้องประชาชนที่มากันไม่ได้ วันนี้ 1 ทุ่มตรง ใครไม่พอใจระบอบประยุทธ์อย่างไร ระบายลงเฟซบุ๊กไลฟ์ ให้เป็นปรากฏการณ์หรือโซเชียลมีเดียอย่างอื่น หรือวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ ใครมาไม่ได้ก็ร่วมเนี่ยนะครับเผยแพร่ร่วมกันแชร์ไม่ว่าผ่านสื่อสารช่องทางใดก็ตาม เพื่อบอกกล่าวกับคนไทย ที่ไม่สามารถทนต่อระบอบประยุทธ์ได้ว่า ระบอบประยุทธ์จะอยู่ต่อไป ถ้าคนไทย ยังยอมอยู่ภายใต้การกดขี่ของระบอบนี้ แต่ถ้าคนไทยไม่ยอม ต่อให้10ระบอบประยุทธ์ก็ไม่สามารถทัดทานอำนาจของประชาชนได้ เพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้ที่เวลานัดหมาย 4 โมงเย็น ที่สะพานผ่านฟ้านั้น เราจะอภิปรายปราศัยอย่างเป็นระบบ ให้เห็นถึงพฤติการพฤติกรรม แม้ว่าจะต้องแลกกับสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้มากมาย ผมก็รู้ว่าหลังจากวันพรุ่งนี้ไปนั้น พวกเราที่อยู่ในสนามการต่อสู้ ชีวิตจะไม่เหมือนเดิมกันอีกเลย แต่ทั้งหมดนั้นมันไม่ใช่เรื่องตัวเอง แต่เป็นเรื่องของประเทศชาติบ้านเมือง ผมเรียนย้ำอีกครั้งว่าผมพร้อมคุยกับคนทุกคน ที่ไม่สามารถทนต่อระบอบประยุทธ์ได้ แม้เขาจะมีความเห็นที่แตกต่างกับผม เขาจะไม่ชอบผม แต่ถ้าเห็นว่าถึงเวลาต้องจัดการกับระบอบประยุทธ์จัดการกับพลเอกประยุทธ์ ผมพร้อมที่จะพูดคุย แลกเปลี่ยนและเชิญชวนร่วมกันสู้เพราะทั้งหมดไม่ใช่เรื่องส่วนตัวอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องของชาติบ้านเมือง ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาต่อสู้นั้น เรายังจะต้องถูกแบ่งแยกและปกครองกันไปเรื่อยๆนั้น ระบอบประยุทธ์เนี่ยนะครับจะอยู่ต่ออย่างน้อย6 ปีหรือ10 ปีหรือมากกว่านั้น แล้วถามกันว่าอนาคตคืออะไร อดีตที่ผ่านมาอะไรคือความสำเร็จบ้าง นะครับเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้พี่น้องประชาชนทั้งหลาย อย่าได้กลัวโควิด -19 หลายคนได้แสดงความเป็นห่วง ไม่อยากให้มีการชุมนุมช่วงโควิดระบาด ผมก็บอกว่าพวกเราทุกคน ได้พยายามทุกวิถีทางแล้ว ทุกทางที่สามารถทำได้ ได้ทำอย่างครบถ้วนแล้ว แต่เมื่อไม่เป็นผลสำเร็จ ไม่ได้รับการตอบสนอง จากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา การลงถนนจึงไม่เป็นมาตรการสุดท้าย แม้ก็ต้องถูกสังเวย ต่อสิ่งที่ตามมามากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับขอให้เห็นใจซึ่งกันและกันว่า นี่เป็นทางเลือกสุดท้าย พี่น้องประชาชนที่มาร่วมชุมนุม ร่วมกันใส่หน้ากากอนามัย พกเจลแอลกอฮอล์มา จัดระยะห่างกันพอสมควร ส่วนเนี่ยนะครับ การทำงานประสานกับทางเจ้าหน้าที่รับผิดชอบนั้น ผมได้ประกาศชัดเจนว่า เราจะยึดมั่นในแนวทางสันติวิธีเท่านั้น จะไม่ใช้วิธีการอย่างอื่น เพราะเชื่อมั่นว่าสันติวิธีจะเป็นวิธีการเดียว ที่จะจัดการกับระบอบประยุทธ์ได้ เพราะฉะนั้นในวันพรุ่งนี้ให้มากันอย่างสบายใจป้องกันตนในสถานการณ์โควิด -19 และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยนะครับ ขอให้ ใช้ความอดทน นะครับอย่าวิตกกังวลต่อการข่มขู่จากเสียงใดๆก็ตาม ให้รู้เพียงว่า ถ้าเราไม่สู้เราก็อยู่ภายใต้ระบอบประยุทธ์นี้ตราบนานเท่านั้น ผมพูดกันมาตั้งแต่วัยเด็กว่าเรามีหน้าที่จะต้องส่งประเทศให้คนรุ่นลูกรุ่นหลานเราต่อไปนั้นในวันเวลาที่ประเทศมีความสมบูรณ์มากที่สุด บัดนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเราหลายๆคน อยู่ในช่วงปลายๆของชีวิต หลายคนเป็นคนรุ่นใหม่ที่ยังมีอนาคต ก็ด้วยความวาดหวังกันว่า นับตั้งแต่วันพรุ่งนี้ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงประเทศนี้ แน่นอนที่สุดการเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาออกไปนั้น ผมได้ประกาศชัดเจนพวกเราก็ประกาศชัดเจนกันมาตั้งแต่ต้น เราไม่ได้สนใจว่าใครจะมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปนั้น จะต้องแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับประเทศในขณะนี้เป็นเงื่อนไขสำคัญ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับภาระหน้าที่ของเรา คือการเอาพลเอกประยุทธ์ออกไป ไม่สนใจว่าใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หลังจากพลเอกประยุทธ์ออกไปประชาชนต้องทำสัญญาประชาคมร่วมกันว่า นายกผู้มาใหม่นั้นจะต้องมีภารกิจ1 2 3 4อย่างไร กำหนดเงื่อนไขเวลาที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับนี่คือสิ่งที่เรามีความวาดหวัง และยังไม่มีใครอยู่ในหัวแม้แต่เพียงคนเดียว ด้วยความวาดหวังว่าพลเอกประยุทธ์ไม่อยู่หนึ่งคน ประเทศไทยจะเริ่มนับหนึ่งกันได้จะเริ่ม reset ประเทศไทยใหม่กันได้นี่คือเจตนารมณ์ชัดเจนเพราะฉะนั้นวันพรุ่งนี้4 โมงเย็นไปชุมนุมกันด้วยความเบิกบาน และมีความปลอดภัยแต่ร่วมแรงร่วมใจเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศร่วมกัน ไม่ทราบใครมีคำถามอะไรไหมครับ
รูปแบบของเวทีปราศรัยค่ะจะใช้เวลานานเท่าไหร่คะก่อนจะเคลื่อนขบวนไปที่ทำเนียบ
คืออย่างนี้ครับ วันพรุ่งนี้หลังจาก4 โมงเย็น สถานการณ์ก็จะเป็นตัวกำหนด แต่ว่าเนื่องจากว่าพวกเรานั้นต่างฝ่ายต่างก็มีบทเรียน ในเวทีต่างๆกันมานั้น ก็จะเริ่มต้นปราศัยอย่างเป็นเรื่องเป็นราวตั้งแต่คนแรกเป็นต้นไป นะครับและก็ ข้างหลังก็จะประเมินสถานการณ์กันตามลำดับ ว่าจะดำเนินการกันอย่างไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในวันพรุ่งนี้จะเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล เพื่อจะสร้างอารมณ์ร่วมให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนทั้งแผ่นดินว่า พลเอกประยุทธ์ได้เวลาต้องไปแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับตั้งแต่คนแรกจนกระทั่งถึงคนสุดท้าย จะเต็มไปด้วยเหตุด้วยผล เพราะเราไม่มีเรื่องส่วนตัวใดๆกับพลเอกประยุทธ์และไม่ได้สนใจว่าใครจะมาแทนพลเอกประยุทธ์
ทีนี้ความคาดหวังของกลุ่มของเราที่จะไปชุมนุมวันนี้คือหวังให้พลเอกประยุทธ์ลาออกโดยทันทีแสดงว่าจะต้องมีการปักหลักค้างคืนหรือเปล่าคะหรือว่าชุมนุม
วันพรุ่งนี้สถานการณ์จะเป็นตัวกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับการตัดสินใจอย่างไร จะขึ้น ต่อสถานการณ์ในวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้ารัฐไม่ซื่อ ใช้ความรุนแรงกับประชาชน การต่อสู้ก็จะยืดเยื้อยาวนาน